สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าสโมสรแมนยูอาจจะเปิดการเจรจากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับข้อตกลงในการดึงตัวจานมามูเซรามาที่ oldtrafford ในยุคของรูเบน อโมริมนะครับโดยว่ากันว่านะครับสัญญาปัจจุบันของมูเซรากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วและก็ดูเหมือนว่าสัญญาณในการที่จะขยายสัญญาของเขากับบาเยิร์นมิวนิกออกไปเนี่ยยังไม่มีท่าทีว่าจะเป็นเชิงบวกนะครับและถ้าหากว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับจานมูเซล่าได้นะครับทางบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็อาจจะหาวิธีปล่อยจานมูเซล่าออกจากทีมก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลงเพราะว่าไม่อยากจะเสียนักเตะคนนี้ไปแบบฟรีๆนะฮะโดยผลงานของจานมูเซล่ากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาก็ยิงไปแล้ว50ประตูทำไป35แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งหมด174นัดรวมทุกรายการนะครับและแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมไว้อีกว่าถ้าเกิดว่าจานมูเซล่าย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคนที่จะตกที่นั่งลำบากก็อาจจะเป็น bruno ฟ r นันเดสเพราะว่าการสร้างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับเขาต้องการสร้างทีมจากผู้เล่นอายุน้อยซึ่งทาง bruno ฟ r นันเดสเองนะครับก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้เล่นอายุน้อยนะเพราะว่า bruno เนี่ยเขาอายุ31ปีแล้วใช่ไหมครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยทางจานมูเซล่าเพิ่งอายุแค่21ปีเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวจานมามูเซล่ามาร่วมทีมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะมีสโมสรแมนยูที่สนใจนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรอาร์เซนอลแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงสโมสรอื่นๆยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับที่สนใจจานมามูเซล่าเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะมีการดึงตัวจานมามูเซล่ามาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะมีการแข่งแย่งชิงเสนอเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันสำหรับนักเตะรายนี้นะครับและยังมีการคาดการณ์กันไปด้วยนะครับว่าถ้าเกิดบาเยิร์นมิวนิกจำเป็นจะต้องขายมูเซล่าออกจากทีมจริงๆเนี่ยพวกเขาอาจจะเรียกร้องค่าตัวของมูเซล่าสูงถึง100ล้านปอนด์หรือมากกว่า100ล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าสัญญาของมูเซล่ากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะครับมันยังไม่ถึงช่วงท้ายสัญญาของเขาที่จะหมดลงนะครับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็จะเรียกร้องในมูลค่าที่มันสูงแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เวลามันใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วอย่างเช่นเหลือประมาณสัก 2-3 เดือน 4-5 เดือนเนี่ยทางบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะลดมูลค่าค่าฉีกสัญญาหรือค่าตัวของเตะรายนี้ลงก็เป็นไปได้ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปเพราะว่าการมาของรูเบน อโมริมนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนักเตะแล้วก็อาจจะมีการขายนักเตะออกจากทีมเพื่อที่จะสร้างทีมตามที่เขาต้องการนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนาะนักเตะชุดเก่าของแมนยูเนี่ยมันเป็นนักเตะชุดของเทนฮากใช่ไหมมันยังไม่ใช่ชุดที่ทางอโมริมนั้นต้องการซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะว่าทางอโมริมเนี่ยจะเลือกซื้อนักเตะประเภทไหนและจะซื้อนักเตะที่มีมูลค่าสูงหรือมีมูลค่าต่ำนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเขาออฟไซด์แล้วก็ทีมท้อนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าวจาก Daily Mail ที่ออกมารายงานว่าการที่รูเบน อโมริมมาเป็นผู้จัดการทีมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารูเบน อโมริมจะมีอำนาจในการซื้อขายนักเตะนะครับหรืออำนาจในการคัดสรรนักเตะเข้ามาสู่สโมสรเพราะว่าอำนาจในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นอำนาจของเจสันวิลค็อกซึ่งเจสันวิลค็อกจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการให้คำแนะนำกับรูเบน อโมริมเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นหรือสไตล์การเล่นเพื่อสโมสรแมนยูโดยเจสันวิลค็อกนะครับจะเป็นคนสรรหานักเตะและก็เอามาให้รูเบน อโมริมเนี่ยเลือกเหมือนที่เขาเคยทำกับ eriktenhak ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่สโมสรแมนยูได้แต่งตั้งรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่ได้แปลว่าสโมสรแมนยูจะเปลี่ยนแปลงพื้นฐานหรือโครงสร้างภายในสโมสรเพียงแต่ว่าพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อปรับปรุงผลงานในสนามของพวกเขาให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าเหล่าบรรดานักเตะแมนยูเกือบทุกคนอยากจะให้ลุดฟิตลอยอยู่ที่สโมสรแมนยูต่อไปเพราะพวกเขาเชื่อว่าลุดฟานิตลอยเนี่ยคู่ควรที่จะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปแม้จะมีการแต่งตั้งรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมก็ตามนะครับโดยว่ากันว่านะครับนักเตะแมนยูเนี่ยชื่นชอบลุดฟานิตลอยเป็นอย่างมากเพราะว่าลุดฟานิตลอยเนี่ยเข้าใจถึงหัวอกนักเตะและก็สามารถเข้ากับนักเตะได้เกือบทุกคนนะครับเพราะว่าเขาเคยเป็นนักเตะมาเขาเข้าใจดีนะว่าสถานการณ์ความกดดันเนี่ยเป็นอย่างไรและก็สถานการณ์ในการฟอร์มตกฟอร์มรุ่งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอีกอย่างนะครับดูเหมือนว่าทางลุดฟานิตลอยเองเนี่ยก็จะให้ความเคารพกับนักเตะเป็นการส่วนตัวเกือบทุกคนด้วยแล้วก็นักเตะก็ให้ความเคารพกับลุดฟานิตลอยเหมือนกันซึ่งแตกต่างจากเทนฮากนะฮะที่ค่อนข้างจะปฏิบัติแบบในรูปแบบที่มันเป็นกฎเป็นเกณฑ์แบบตรงฉินเกินไปนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยว่ากันว่านักเตะแมนยูไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เป็นคล้ายๆกับกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ทาง จาดอน sancho นะครับที่ทางโดนแยกตัวไปซ้อมในช่วงนั้นนะครับอ่ะก็ตามนั้นแหละครับก็ต้องมารอดูกันว่าลุดฟานิตลอยเนี่ยจะสามารถพาแมนยูชนะเชลซีได้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอนโซ มาเลสกาเฮดโค้ชของเชลซีนะครับที่ได้ออกมาเตือนให้นักเตะเชลซีเนี่ยอย่าตื่นตระหนกตกใจในกรณีที่แมนยูเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นก็เป็นผู้จัดการทีมขัดตาทัพอย่างรูทฟานิตลอดนะครับดูทางเอนโซ มาเรสกานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าภาพรวมพวกเขาก็พยายามรักษาทรงเดิมเอาไว้เพราะมันค่อนข้างเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรๆในเวลาสั้นแต่ผมก็เห็นถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างออกไปเอาเป็นว่าในเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์5-2เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือจากแนวทางที่เล่นก่อนหน้านี้แต่ในทางกลับกันผมคิดว่าถ้าเวลาผ่านไปสักระยะเนี่ยทางผู้เล่นกับรุดฟริตลอยจะสามารถสื่อสารและเข้าใจกันมากขึ้นและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ทางรุดฟริตลอยนั้นต้องการที่จะเดินไปธรรมชาติของบอลเปลี่ยนโค้ชนั่นแหละในกรณีที่ทีมใดต้องมีการเปลี่ยนโค้ชแน่นอนว่าผู้เล่นเหล่านั้นก็จะมีการเล่นที่ดีขึ้นซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างเช่นในลีกอิตาลีในลีกสเปนและในลีกเยอรมันที่ผมเห็นมาอย่างไรก็ตามการที่แมนยูมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมแบบนี้ผมเชื่อว่าในการแข่งขันครั้งนี้อาจจะเป็นงานยากสำหรับเชลซีซึ่งต้องมารอดูกันว่าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราจะสามารถทำเหมือนกับที่เราเคยทำกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมาได้หรือไม่เอนโซ มาเลสกากล่าวไว้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าระหว่างแมนยูกับเชลซีใครจะเป็นฝ่ายที่เก็บ3แต้มไปครอบครองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับที่ได้มารายงานว่าหลังจากที่แมนยูได้แต่งตั้งรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของพวกเขานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะหาวิธีทางการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างวิกเตอร์ เกียวเคเรสในอนาคตอันใกล้นี้โดยว่ากันว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนอเพื่อให้เตะรายนี้พิจารณาในช่วงซัมเมอร์แล้วก็มีการคาดการค่าตัวของเขาอยู่ที่ราวๆ 60-70 ล้านยูโรนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ